อะไรดีวะ
เจอกันเจอกัน
เล่น Castle แล้วกันอะ
ครับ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 
สวัสดีครับพี่เบย์
หวัดดีหวัดดี
คุณจะหลงรักคับคาน
อ่ะเอาให้ได้ให้ได้
แล้วแล้วคุณจะหลงรับขับคาน
ทำไมเดี๋ยวนี้หันมาเล่นคับขันกันแล้ววะ
โอ้โหพี่มันมันบัฟ
แย่ ตัดหน้า
โหมันแย่ง
มันบัฟ
ตัดหน้า
มันแย่ง
อ๋อเดี๋ยวนี้มีบั๊กเหรอ
ไม่
มันบัฟ
ไม่ใช่มัน
ครับข้างมันบัฟมันบัฟใหม่เว้ย
ปรับปรับปรับขึ้น
อ๋อมีมีปรับใหม่
ของ คือมันไม่ได้แค่ตีนขาดแล้วเอวขาดหัวขาดได้หมด
เย็ด
วางได้หลายระดับ
ดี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 
เลเซอร์บอบบาง
เจอบอบบาง
มันจะไม่
เริ่ม
เลเซอร์
กระจอกอีก
มองไม่เห็น
แสงแสงเลเซอร์บางลงแล้วก็
ต่อไป
เวลามันใช้กับระเบิดมันจะไม่มีดุ้มโผล่มาอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อ ดักควายได้ง่ายขึ้น
ใช่
ใช่พี่คือ
ไปเลย
โอ้พี่พี่บอกเลยว่า
ต่อต่อไปต้องเช็คทุกมุมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดักควายพี่เปายังเหยียบมาแล้วเลย
เอากรรม ก็คนที่ไม่เห็นก็ซวยไง
ตายนี่เหยียบบ่อยสุดมั้งพี่
Castle Castle นักแคทเกม B เอ้ย ไม่ใช่ นี่ Castle
เฮ้ยนักแคสเกมบีอีกแล้ว
นี่ Castle ไม่ใช่
เฮ้ย
cast เกม
นักแคทเกมไม่ใช่ Castle เอ้ายังไง กูขังตัวเองแม่งเลย Remove Barricade ไอ้เชี่ย Remove Barricade กดอะไรวะ กด F โอเค กูลืม ไม่ได้เล่นนาน กากเดนแน่นอนเลยกู
ไปวางใช่ไหม
พี่เบพี่เบขอ castle แถวแถวห้อง hostage หน่อยดิ
อ๋อ ไม่ทันแล้วล่ะ
อ๋อเอ้า ไม่เป็นไรเอาออกเอาออกแล้วมันได้ได้
<laughs> เอาออกได้เหรอ เอาออกได้คืนเหรอ
ออกได้ออกได้
ได้คืนได้คืนพี่
โอเค ได้คืนนะ
ไม่ไม่ต้องแล้วพี่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วพวกแม่งรู้แล้วไหน hostage ไหน
นี่นี่ประตูนู้นไม่ไม่ไม่ต้องแล้วมันอันตรายไปอันตรายอันตราย
เอาไงแน่สรุป
ไม่ต้องไม่ต้อง
ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
อ่ะงั้นผมปิดนะ ผมขังตัวเองไว้ตรงนี้นะ
ปิดโลกกัน
จะวางให้ว่าใดตรงนี้
เออเดี๋ยวผมวางให้
เอาไงเอาไง
ต้องแล้วพี่แล้วแต่เลย
ไม่ต้องเอาเชียร์สรุป Castle ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย
เพราะ เพราะว่าถ้าจะเป็น castle อ่ะมันจะออกไม่ทันไง
<laughs> อืมโอเค โอเค ผมอยู่กับจ่าตรงนี้กัน เฮ้ย มันมาเว้ย มันมาเว้ย
เหนียว
ไปล่างนะ
อุ้ย อย่าตกใจได้
ใจ
เอสโล
โอ้ยยังคมอยู่
นี่เฟิร์สบาร์
ฝีมือยังอยู่เว้ย
เฮ้ย
แต่เบียร์แต่เบียร์ข้างล่างแต่เบียร์ข้างล่าง
แม่งเดินเดินเข้ามายิงโง่ๆเลย BRF The First Blood เฮ้ย ปรับโหมดยิงกดเลยนะ
กด B พี่
กด B มั้งพี่
บีครับบี
โอเค เมื่อกี้แม่ง semi auto ปรับอื่นผิด แต่ก็ยังได้
แต่ว่าเสียงนี่ปัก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 เลย
อุ้ยเหี้ย
ต้องกดเอาเองอะ semi เอา
ฮะ
ปั๊บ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 
นึกไม่ออกอ่ะ
อืม
เฮ้ยเหี้ย
Activating Jam อ่ะ ระวังได้
โอ้อะไรวะ
โอ้ย ได้ไปแล้วหนึ่ง
ข้างล่าง
แอดนี่หว่า
เอ่อ เฮ้ยไม่ใช่ข้างล่างข้างบนทางเดินยาวแอชแล้วก็สวิชอยู่ด้านล่าง
ทวิชด้านล่างแล้ว YouTube อยู่ไหน
อืม ยังจะตลกกันอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเอาละ เอาละ เอาละ หน้าประตูหน้าประตูหน้า
บิชบิชบิชทางเดินยาวบิชทางเดินยาวบิชทางเดินยาวหน้าประตู
ระวังพอนเดลิง
ว่างเลยให้
โอ้ยแอบหลังตัวประกันเนี่ย ที่หนึ่ง
มึงไม่กล้าเสี่ยง โอเคมันเหลืออีกสอง
แอบหลังตัวประกันเนี่ยแหละ
ซ้าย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 ห้องจ่า
เฮ้ย
One op four remaining.
มีคนโดนเหยียบมีคนเหยียบมีคนเหยียบตายยัง
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วแบ็คเบียด
จ่าเก็บแล้ว
ปิดคืน
ปิดปิดคืนปิดคืน นั่นแหละเออเออเออ
เหี้ย
หายตัวให้
เอา Castle ไหม Castle ไหม
ขับคันหาวเอ้าไอ้ห่าก็มึงล้มอ่ะ
อันนี้โลบิทมันไม่ได้ค่อยกันนะนะ
โอเค
เฮ้ยทางเดินยาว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 
ทางเดินยาวไหน
ทางเดินยาว
ให้มันเข้ามาดีกว่าให้มันเข้ามา
เอ่อทวิช
โอเคผมเปิดไลฟ์แป๊บ
อืม
เปิดไลฟ์แป๊บ
เมื่อกี้กูเพิ่งห้ามเขากูหาเองละตอนนี้
ทำงานแป๊บ
เดี๋ยวรอยิงโดนแป๊บ
<laughs>
มันบอกว่าจ่าแฮกอะ
ใคร
เอา
โอ้
อะไรมีพานอีกเหรอ
ก็มันไปเหยียบไอ้นี่เว้ยเอ้ยไม่ใช่จ่าแฮกไอ้แรปแฮก
เอาสู้ไม่ได้แล้วพานไอ้สัตว์
แรปแฮกแอปก็นอนยิงนิ่งๆเลย
เพราะว่า
ไอ้บิทมันสงสัยมั้งเพราะว่ามันมีอาการกระสุนทะลุโล่บิทหลายรอบแล้วเดี๋ยวนี้
เออ
<laughs> แม่งไอ
มันเล็งผ้มอยู่ไงเมื่อกี้
เหี้ยแม่งหัวร้อนนี่หว่าไอ้สัตว์
คลิกขวาเล็งอ่ะ
Four people don't dare to come
มามา
ผมก็ยิง
out
มามาถ้าจะอ้อมใช่ไปทางเดินยาวชั้นบนเลยขึ้นบันไดไปเลย
เข้าไปตรงหัวมันตรง
ไอ้เหี้ยมันหน้าที่กูปะวะ
มันเอ้ยอู้เจอเลย ไอ้เหี้ยแม่งเห็นกูเต็มเต็ม
รอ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 
รอเหอะรอรอรอ
อย่าลงไป
พี่เบมีคัสเตอร์เหลืออยู่กี่อันนะพี่
รอรอรอ
เหลืออันนึง
ปิดตรงนี้
โอ้แม่งเล็งรอเล็ง
ไม่ไม่
ให้ปิดหน้าต่างใช่ป่ะ
รอเลยว่ะสงสัยหูฟังดีทวิตเนี่ย
ช้า
ปิดต่างพี่ปิดต่างปิดต่าง
โอเคปิดหน้าต่างนะ
เข้าขอก็ออกก่อน ปิดปิดเลยปิดเลยโดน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 
ปิดอยู่ปิดอยู่
ไปนั่นแหละ
โอเคเรียบร้อย
อีกอันหนึ่งปะ
หมดละ
เอองั้นปล่อยเลยมันเข้ามาไม่ได้เพราะว่ามันไม่มี
เข้ามาไม่ได้แล้ว
มีมีเลนพอยต์ป่ะฮะ
มันไม่มีคือไอ้ไอ้ทวิชอะมันไม่ได้เอา breaching charge มามันงานเข้าแล้ว
ไอ้ควาย
ยุ่งแล้ว
<laughs> ถึงว่าแม่งแลหัวร้อนจัง
คือ ถ้ามันอยากเข้าอ่ะมันต้องเข้าสองทีเว้ย
เอาเฮ้ย
เอ้าเฮ้ยจ๋า
เย้ วู้ฮู้จ่า
จ๋ายิงทะลุประตูเลย
ยิงทะลุออกไปเลยเหรอโอ้โหโหดสัตว์
จาน
ดูดู
จ้า
ก็มันสวนมาพี่เนี่ยมันจะแบบ
ดูดูดู
นี่อ่ะเป็น
อัดรูเลย
<laughs> ยิงยัดรู
รูเลย
โอ้โห
มียาตัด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 
หมดแม็กเลย
เดี๋ยวดู
ลุกหนีแทบไม่ทัน
เฮียแม่ง
ดูแฮกทีม
เฮ้ยมันมันเริ่มหัวร้อนแล้วเว้ยดีดีดีนี่แหละที่กูต้องการเหตุผลที่กูมาเล่นเกมนี้ก็คือต้องการให้คนหัวร้อน
มาเลย หัวร้อน
แฮกอีกแล้ว
วีแฮก
Hack we hack with Alfred
เป็นอัลเฟรด
อัลเฟรด
<laughs>
I need you to shut the fuck up
โอเคกูเอานี่มาก็ได้อ่ะเล่น Blitz แล้วกัน
Batman
you fucking Blitz
fucking bliss
Need to locate the hostage.
เด็กหัวร้อนที่เราป่วนประสาทมันเล่นให้มันให้มันเสียโฟกัส
เปิดไอที่สแกน
พวกเราตายเป็นไงขำพวกมันตายเป็นไงหัวร้อน เอาเลยครับเต็มที่ครับ
แกน
ไอ้พวกหน้าหนังกระโปง
ไปดูชั้นบนปะ
เล่น เล่นกับฝรั่งแม่งมัน
เดี๋ยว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 ดูเองขึ้นไปเลย
นี่ถ้ามึง
ไปอินเดียอินไซด์ดาว
ชั้นบนเหมือนจะเคลียร์นะ
มึงเป็นเจ๊กนี่กูจะล้อมึงเรื่องตะเกียบเลยเนี่ย อ่ะอยู่ไหนวะ
แต่งานเฟส
โอ้ห้องเดิมไม่มีห้องเดิมไม่มีเคลียร์ครับ
ไอไอเผาเอ้ยไอ
อ๋อห้องครัวห้องครัว
ข้างล่าง
อยู่ครัวใช่ป่ะ
เผา
เอ้าห้องครัวเหรอ
ข้างล่างฮะ
ล่างล่างล่าง
ข้างล่างข้างล่าง
ห้องวาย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 
กูเจอมึงแล้ว เดี๋ยวผมซ่อนไว้ตัวหนึ่ง
อ้าว
มีวอลไคลี่
เยี่ยม
ตัววอลคิลี่ฮะ
เออมีวอลไคลี่ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวอะไรไม่รู้
อ๋อมีใครมีเธอไหมไหม
ไอ้หนูตะเภาหนู
นี่ไงหมอไง
มีมีเธอไม่เท่ตัวหนึ่ง
ตะเภา ฮะหมอเหมืออะไรเรา
เอาเฮ้ย
เบียร์ไปไปไปลงรถใหญ่เลย
ไป
เดอะตรอ
ทำวิดมี
ผมไปกับจ่าเฮ้ยจ่ามีโล่แล้วนี่หว่าไม่ต้อง ผมไปกับไอ้หมอบอดบ้าอะไร
ตรงนี้มีนะตรงนี้มีนะ ข้างในอ่ะข้างในข้างในข้างใน
ตรงไหนวะ
ให้
วิ่งผิดทาง
บักยังอยู่วะบักโล่ยังอยู่ไหม
ไม่มีแล้วฮะ
ไม่มีแล้วเหรอโธ่เอ้ย โอเคผมเข้านะหมอวันเดือนปีเฮ้ย
เอาเลยพี่
มาตามมาตามมาเคลียร์เคลียร์
จ่ายื้อก่อนนะเดี๋ยวผมเคลียร์ตรงตรงก่อน
so far so good so far so good
เฮ้ย
ไอไอไอเผาไอเผามันอ้อมอ่ะเอ้ยมันมันโลมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิงระวังข้างหน้ามี
นั่นไง
ระวังหมอ
นี่ใครเลยอะ
แบบ
ระวังมีมีมีแน่นอนมีแน่นอน
บังไหมให้บังไหม
จ้าดูดูประตูเดี๋ยวผมดูบันได
โอ้
โอเคหมอทะลวงเลยเดี๋ยวล่อความสนใจให้ ตัวหนึ่งข้างหน้าหมอข้างหน้าหมอเลยระวังนะเว้ย มันดักอยู่
มันจะตายแล้วน่ะ
จ่าจ่าข้างบนข้างบนบันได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  บันไดบันไดมีเกอร์
นั่นละ
แลม
บันไดมีบันไดไหนวะได้
แลมเป็ดแลมไก่
บันไดบันไดจ่าบันไดจ่าบันไดจ่า
ใช้ไรยิ่งนัก
จากอะได้ไปแล้วใช่ไหม
ตรงบันไดตรงบันได ไอเชี่ยลูกหมดไอสัตว์เอ้ย
โอ้ยเชี่ยโอ้
ไปไหนแล้ววะ
เยเกอร์
ได้
อยู่ข้างหลังเลยพี่ บันไดหลังอะ
ขวาตัวตัวสุดท้าย
มันโดดลงไปอะเมื่อกี้ มันหายไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน เฮ้ยมันหายไปไหนวะ เฮ้ยมันยิง
อ้าว
เฮ้ยเมื่อกี้กูยิงมันบาดเจ็บแล้ว
เอ้าไปแล้ว
เอาเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรมึงเนี่ยสรุป
ไปจ้า
มันสวนกับกูเฉยเลย
ไปจ้าไปจ้า
มันสวนกับกูเฉยเลย
เฮ้ยอะไรของมันวะ
ไอ้เหี้ยมันวิ่งสวนผมเฉยเลยเมื่อกี้
ไปแล้ว
เชี่ยเอ้ยเสือกแม็กหมด
ไปแล้ว
วิ่งสวนกันเลยเหรอ
วิ่งสวนกันเลยพี่มันไม่เห็นผม งง
ไอ้เหี้ยแม่งตาถั่ววะ
โคตรมันอะ โคตรมันนะวิ่งสวน
กูว่าหัวร้อนแน่ๆมันเสียโฟกัสแล้วล่ะดูจากสภาพ
อ้าว
อะไรดีวะเล่นอะไรดีวะ อ่ะกูเป็นเป็นลุกแล้วกันนะ
ลั่น หมอเหรอ
ลั่น
โอ้ด็อกคับขันฟรอสหมูเตะ ผมนี่หิวเลย
ย่างอร่อยเหาะ
ขวาล่าง
We need for night for protocol เอาละเอาละ
อืม
<laughs>
ไปฟอร์โปรโตคอล
เฮ้ยพิมพ์กดแล้วนะกดทีป่ะ
กดทีฮะ
ดีครับทีออ
You need to keep the hostage secure.
โอ้โหห้องนี้ ง่ายแล้วกู
Fortify the room.
โรเจอร์เซอร์เอาเคียภาษา พิมพ์ไม่ได้อีกสัตว์ควยไม่พิมพ์ละ อดดื้อเลยกู โอเค เก็บเกาะด้วย จะได้ถึกขึ้นอีกสักนิด
ขอ reinforce หน่อยครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่
Down to ten seconds.
มีด้วยใครมีเหลือบ้างมีใครมีเหลือบ้างโดนเลยโดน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 
Reinforce มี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  ไหนไหนตรงไหนนำไป
พี่เบพี่เบ
Five seconds to
นำไป
เอาตรงนู้น
insertion.
ตรงนู้นตรงนู้นมีใครเหลือบ้างมีใครเหลือบ้างตรงนี้ด้วย
โอเค
เดี๋ยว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 
Good work.
เร็ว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 
Hostage location secure.
เร็ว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 
มันยังไม่เห็นใช่ปะ
ใครมีเหลืออีก
มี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  อ่ะใช้หมดแล้วเรียบร้อย
โอ้ยตกใจ
ปืนใดๆแม่งดัง ดังไป
ปอกกระสุนเต็มพื้นเลยเว้ย
เทพ
โลต้องอย่างนี้
Activating jammer
วางให้แม่งเห็นแบบด้าน
ตรงนี้เลยเหรอแหละ
ๆไปด้านๆเลย
เดี๋ยวมันต้องมา
บางคนแม่งทุบทุบตรงกลางแล้วโดนเลเซอร์ไงปั๊ม
เข้ามาหนึ่งตัว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
จ่าจ่าเอาเลยให้
มีสไนอ่ะมีสไนมีสไน
ตั้ม มันใช้โดรนมันใช้โดรน
Op four has twenty on the hostage.
มันโดรนมันเห็นเราแล้วนะระวัง
สไนตัวนะระวังด้วย
สไลด์โดนสไลด์โดนไปสองนัด
สไนอยู่ตรงนั้นนะพี่เบแถวพี่เบเลยทางที่พี่เบเล็งเลย
กำลังดูอยู่ เล็งอยู่เล็งอยู่เดี๋ยวมันต้องโผล่มาชัวร์เฮ้ยคราบเลือดใครวะ โอเครีบเก็บแล้วเรียบร้อย
สวย
มันบาดเจ็บมันบาดเจ็บ
แตกเลย
โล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 
สไนพี่สไนพี่
เฮ้ยเอ้ยไอเชี่ยเอ้ยล้มเจ็บเจ็บเจ็บตายเฮ้ยมันยิงเข้ามาในหลืบเลยเหรอวะโอ้
ได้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 
ได้พี่ได้พี่
โหย เยสเคได้ไงวะอ๋อไอสัตว์เอ้ยพลาดว่ะ
ลงมาแล้ว
กำแพง เดี๋ยวช่วยดูกล้องแล้วกัน
รับหลบไป
มึงเล่นรูกำแพง
ปึ๊บรับหลบไป
Friendly fire.
เอาเฮ้ยเอาเต็ด
เอาเซอร์ตัวประกันแป๊บ พี่มันมีตัวหนึ่งล้มอยู่อะไปยิงมัน
Hostage has been
ขวาพี่อะ
ปล่อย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 ไปปล่อยไป
stabilized by friendly.
ปล่อยให้มันขาดใจตาย
กูดูอยู่กูดูอยู่กูดูอยู่ถ้ามีเข้าประตูมากูกูยิงได้
อ้าว
One op four remaining.
อยู่ตรงนี้นี่เอง
เอา กระเป๋า
อ่าโอเคทีนี้เหลือ sniper ตัวเดียวละ
ตายแล้ว sniper ตายแล้ว
เอา sniper ตายเรียบร้อย win
โอเคชนะ
Op four eliminated. Mission successful.
สังเวยไปสองศพ
สอง
ปั๊บปั๊บ
โอ้
อุ้ยตำได้สวยงาม
ปืนกระเด็น
ไส้แตกคากำแพง
เย้
Flawless Victory
เกิดอะไรกับฟอเรสนี่มันวัน
อืมเลิก
หัวร้อนไอ้สัตว์
ของเรา
งามยามดี
นี่มันวันของเรา
เป็นวันของเราจริง
อือหือ
ปืนไว้ก่อน
แหมเริ่มมาแมตช์แรกก็ได้เลยเว้ย เอ็ม วี พี แล็บอือหือไอ้ขับขัน
อ๋อ
Forest
ก็เลเซอร์
อยากเปลี่ยนภาษาได้บ้างวะแม่งพิมพ์ไม่ได้ <laughs> ประมาทแม่งเลย
นี่มันวันของเราไอ้ตั้มยาว
ตามยาว เรียบร้อย
ออกไปแล้วพี่ไม่ทันแล้ว
ศาสตร์เอ้ย ไอ้พวกแพ้แล้วผ่านนี่แม่งเยอะจริงๆเนาะ
ตั้มยาว
เออเราชนะแล้วผ่านไป
ไอ้เหี้ยเล่นแพ้แล้วมันเป็นยังไงวะก็ขำๆไม่ใช่ก็แค่เกมมึงจะมาเดือดแบบเอาแฮกนู่นแฮกนี่แฮกพ่อมึงอ่ะไอ้สัตว์
เจอแล้ว
แฮกคือลูกอมยี่ห้อหนึ่งเว้ย